ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยครับ ก็ตอนนี้อยู่เกม Theo Town กันอีกเช่นเคยนะฮะ ก็ part นี้มาถึง part ที่เก้าเนาะ ก็ถือว่ามาไกลมากนะฮะ ก็สำหรับ part นี้นะฮะ ผมจะมาสร้างท่าเรือนะฮะ สร้างท่าเรือไว้ส่งของออกนะฮะ ส่งของออกของเข้านะฮะ เออ สนามบินตอนนี้ผมยังไม่สร้างนะ เพราะว่ากำไรเข้ากระเป๋าของผมมันน้อยมากเลย แค่สามสิบเอ็ด เออ เนี่ยค่าใช้จ่ายโดยรวมที่ที่ได้มานะ สามสิบเอ็ด อืม เพราะเราเสียกับไอ้นี่ เพราะเราเสียกับการอะไรนะ เสียกับการรายรายจ่ายรัฐนะฮะ หรือพวกรัฐบาลอะไรเออ เราเสียกับพวก เราเสียเงินกับพวกรัฐรัฐบาลมาเยอะนะฮะ เออ เนี่ย ส่วนใหญ่เราเสียก็ ส่วนใหญ่เราเสียแต่กระทรวงพลังงาน แล้วก็ กระทรวงการศึกษานะฮะ กระทรวงการศึกษานี่เสียเยอะมากเลย <laughs> เพราะเราต้องสร้างโรงเรียนเยอะๆฮะ อืม เพื่อเราจะได้บ้านเวลสามนะฮะ แต่บ้านเวลสามก็ยังไม่โผล่สักที คือเงื่อนไขมันทำบ้านเวลสามคือยากนะ เออ โอเค ซึ่งเราจะสร้างท่าเรือตรงบริเวณนี้นะ เออ เป็นท่าเรือที่ไม่ใหญ่มาก อืม โอเค เราก็มาเริ่มสร้างดีกว่า ก่อนอื่นฮะถนน อืม ถนนเราจะเอาถนนนี้ก่อนนะ เออ เอาถนนนี้เข้าไป ก็จะเป็นทางแยกจากนี่นะฮะ จากโซนข้าวนะฮะ เออ ซึ่ง สมมุติว่านะ สมมติว่าโซนโรงงานเนี่ยจะส่งของ จะส่งของออกจากไอ้นี่นะฮะ จะส่งของออกจาก เมืองไปยังประเทศอื่นนะฮะ ก็ ต้องขับรถมานี่นะ เออ ต้องขับรถมานี่แล้วก็เข้าทางนี้นะฮะ เออ ซึ่งไกลหน่อยนะ เออ แต่มันก็ แต่มันก็คุ้มนะฮะ กำไร <laughs> หรือไม่ก็ส่งทางรถไฟได้ฮะ ทาง ทางรถไฟนี่รัดอยู่แล้ว เออ ทางรถไฟนี่รัดมาอยู่แล้ว รัดมาอยู่แล้ว โอเค ซึ่งโซนท่าเรือเนี่ยเขาจะมีถนนสีเหลืองๆเนาะ เออ ถนนสีเหลืองผมไม่รู้ว่ามันคือถนนอะไรนะ ผมไม่รู้จริงๆ ซึ่งมัน มันใช้ มัน มัน ผมเห็นมันใช้ในเขตก่อสร้างนะฮะ เออ ถนนสีเหลืองเนี่ย แล้วก็ใช้ในเขตนี้ฮะ เขตอะไรที่เขา มีการสัญจร มีการสัญจรด้วยรถ รถพวกรถเมล์พวกอะไรพวกเนี้ย เออ ที่ผมเห็นนะ เออ ที่ผมเคยเห็นนะ อืม ท่าเรือ ท่าเรือก็จะประมาณนี้นะ เออ อันนี้เราทำแบบแปลนถนนก่อนนะฮะ เออ โอเค ต่อมาก็ทำน้ำนะฮะ น้ำผมว่าผม ผมทำเองดีกว่าตอนเนี้ย เออ เอ้ย ผมว่าผม ผมไม่นี่ดีกว่า ต่อมาดีกว่า ต่อมาดีกว่า ต่อมาจากนี้ เพราะโซนท่าเรือมันต้องการน้ำนะฮะ ต้องการน้ำสุดๆเลยแหละ ไฟฟ้าก็ต้องการเหมือนกันฮะ โซนท่าเรือเนี่ย ถ้าไม่มีไฟฟ้าหรือน้ำมา มันก็ทำอะไรไม่ได้นะ โซน โซนพวกเนี้ย ผมรู้สึกว่าโซนข้าวจะสบายนะฮะโซนพวกเกษตรกรรมจะจะสบายมากเลยเพราะว่า เวลาส่งของออกต่างต่างประเทศนะฮะแบบพวกส่งข้าวสาลีหรือพวกข้าวเนี่ยออกต่างประเทศนะฮะก็ไม่ต้องอะไรมากฮะก็แค่ไปที่ท่าเรือนะฮะเอออยู่ใกล้ๆกันเลยเออ เป็นโซนที่อยู่ใกล้กันเลยซึ่งถือว่าสบายแต่โซนโรงงานออกอ๋อแต่โซนโรงงานเนี่ย <laughs> อาจจะไกลหน่อยนะฮะต้องวิ่งมาจากตรงนี้ฮะยันถึงตรงนี้เลยเออ อาจจะไกลหน่อยฮะ แต่ก็คุ้มค่าฮะกับการที่มีกำไรเออ มาท่าเรือ โอ้โหโซนท่าเรือนี่คือ การสร้างถูกๆอยู่นะเออถูกๆอืม พวกโซนท่าเรือมันขึ้นช้าขึ้นช้าจริง มันมันไม่เหมือนกับโซนเกษตรกรรมอะคือสร้างปุ๊บมันงอกเลยอะเออ อ้าว เมื่อกี้ผมบ่นไปว่าโซนท่าเรือมันสร้างช้าโอ้โหแป๊บแป๊บสร้างแล้ว เฮ้ยแป๊บแป๊บสร้างแล้วอ่ะเออ ถือว่าดีฮะถือว่าดีถือว่าดีถือว่าดี อ้าวอ๋อ เขาต้องการไฟฟ้านะฮะเราก็มีนี่เอาไปเลย เอาตรงนู้นขาดน้ำ โอเค รู้สึกมันคลิปนี้จะสั้นๆนะฮะแต่ไม่เป็นไรเราเราไม่ได้ขยายท่าเรือเพียงแค่นี้ฮะเรา เราต้องขยายให้มันกว้างขึ้นกว่านี้อีกนะฮะ โอเคผมขอติดทุนแป๊บนึงนะ ช่วยให้เรือสามารถสัญจรได้โอเค อาจจะช่วยเราได้นะเออ ออกทางนี้เอาเออวิ่งออกทางนี้เอา เอ้ามันจะมันไม่เห็นไม่เห็นเรือไม่ คือไม่เห็นเรือจะไปนะเออ มันก็แง่งๆกับท่าเรืออย่างเงี้ยเออ อืม อาจจะเป็นของตกแต่งก็ได้มั้งเออ ช่างมันเถอะเออ แต่สร้างเพิ่มให้สร้างมันใหญ่กว่านี้อีกฮะ ต้องสร้างมันใหญ่กว่านี้หน่อย โซนท่าเรือ เออถือว่าดีนะเออถือว่าดี แป๊บแป๊บสร้างแล้วเออถือว่าดีถือว่าดี โอ้ป่าเยอะมากการจะสร้างถนนแต่ละทีคือแบบลำบากอะ โคตรลำบากอะฮะท่านผู้ชม คือการสร้างถนนแต่ละทีคือลำบากจริงฮะ ป่ามันเยอะมาก โซนท่าเรืออยู่ติดกับโซนนี้ได้สบายๆฮะโซนท่าเรืออยู่ติดกับโซน พวกไอ้นี่พวกอะไรนะ พวกเกษตรกรได้อย่างได้อย่างสบายๆฮะอืม ถึงมันจะปล่อยมลพิษนะแต่เสแต่โซนเกษตรกรเขาไม่ได้รับความเสียหายไงเออ เขาไม่ได้รับความเสียหาย เอาไป ไปรถไฟโอ้โหเมื่อกี้รถไฟวิ่งผ่าน จะว่าไปผมก็พูดถึงรถไฟนะผมกำลังหามอดรถไฟไอน้ำอยู่ฮะรถไฟพวกจักรไอน้ำอ่ะเออกำลังหามอดพวกจักรไอน้ำอยู่ เอาใจคนที่ชอบสไตล์คลาสสิกคลาสสิกหน่อยนะฮะอะไรเนี่ย อืม ตำรวจมาไวไปไวฮะบอกเลย อ้าวเริ่มขยายตัวฮะโซนท่าเรือ เหมือนว่าของจะต้องเหมือนว่าของจะต้องการเยอะนะ คือแป๊บๆมันสร้างแล้วอ่ะเออ ไหนขอดูเช็คก่อนซิ เออความต้องการไม่ต้องการจริงว่ะ <laughs> เพราะว่าโซนท่าเรือนี่ถูกจัดว่าเป็นโซนเกษตร เป็นโซนนี้ฮะอุตสาหกรรมระดับหนึ่งนะฮะคือหรือหรือเวลหนึ่งอ่ะเออโซนอุตสาหกรรมเวลหนึ่งนะนะฮะ โอเคของเยอะมาก ไม่ถึงกับเยอะอะมันมันวางมั่วๆ <laughs> โอ้โหรถไถเข้ามาฮะเอาเอาข้าวสาลีมาเก็บแน่ๆเลยเนี่ยเออ ตรงนี้ก็เป็นปลาซาดีนเนาะโรงงานปลาซาดีนอืม ไม่รู้ใช้ปลาซาดีนด้วยนะ <laughs> แต่ยังไม่หมดเราต้องสร้างให้มันใหญ่กว่านี้ คืออ่าถ้ามันเออเออเอออันนี้ลืมบอกนะฮะท่านผู้ชมท่านผู้ชมบางท่านอาจจะสงสัยนะว่าทำไมคลิปแต่ละคลิปของผมทำไมมัน มันไม่ค่อยนานเหมือนเมื่อก่อนนะเออคืออัดไม่ค่อยนานนะฮะเออ ก็อยากจะบอกว่า ตัวอัดผมมีปัญหานิดหน่อยนะ <laughs> มันอัดเกินมันอัดเกินสี่สิบนาทีไม่ได้นะฮะเออมัน มันจะหลุดทันทีเลยเออมันจะหลุดทันทีเลยมัน มันจะหยุดอัดทันทีเลยฮะเออซึ่งเป็นอะไรที่แบบ เหี้ยมาก <laughs> ก็ช่วงนี้ก็คลิปอาจจะสั้นหน่อยนะฮะเออ จนกว่าผมจะหาแอปตัวอัดมาแทนได้นะฮะเออ อันนี้โซนโอ้โห โซนท่องเที่ยวมีคนแอบมาเผาแน่ๆเลยเนี่ย เฮ้ยพูดถึงโซนท่องเที่ยวขอขอสักหน่อยแล้วกันนะ <laughs> เฮ้ยสวยว่ะตอนคืนสวยมากโอ้โหยังสวยเลย เฮ้ยแจ่มแจ่มแจ่ม <laughs> สวยสร้างเองสวยเองเออ หลงตัวเองสุดๆมา ท่อน้ำต่อท่อน้ำ ช่วงนี้คลิปอาจจะสั้นๆหน่อยนะฮะเพราะว่าอย่างที่บอกไปนะฮะเมื่อกี้ คือตัวอัดผมมีปัญหาเนาะก็คือมันอัดเกินสามสิบนาทีไม่ได้ ถ้าเกินมันก็จะหยุดอัดทันทีฮะเออ ก็ ต้องรอจนกว่าผมจะหาแอปตัวอัดใหม่ได้นะฮะเออ ผมถึงจะกลับมาอัดแบบเกินสี่สิบนาทีได้เหมือนเดิมนะฮะสำหรับเกม Theo Town เออโอ้โหสถานีตำรวจสถานีตำรวจยังไม่มีเลย เดี๋ยวเดี๋ยวสถานีตำรวจยังไม่มีเลย ตำรวจจะมาไหมเนี่ย อ่ะ ตำรวจไม่มาว่ะ <laughs> โอ้โห ตรงนี้ก็ไฟไหม้ โอ้โห โอเค มาทัน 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 รถดับเพลิงมา รถดับเพลิง รถดับเพลิง รถดับ รถดับเพลิง เออ รถดับเพลิง รถดับเพลิงอะไร เร็วๆ รีบออกเร็ว รถดับเพลิง เดี๋ยวดับไฟ โอเค ทัน ทัน โอ้โห ดีนะทัน อึ๊บ จึ๊บ อืม โอ้สร้างปุ๊บมาปั๊บเลยอะ <laughs> โอ้โห ก่อสร้างอย่างรัวๆฮะ โอ้โห มลพิษ <laughs> เปลี่ยนต้นไม้เป็นสี เปลี่ยนต้นไม้ที่มันเป็นสีดำเขียวนะฮะ ดำดำเขียวๆนะฮะ ตอนนี้แม่งกลายเป็นสีน้ำตาลและเออ มลพิษแม่งสูงมาก แต่ไม่สูงพอเท่า แต่ไม่สูงพอเท่าเศษเท่าโซนนี้ฮะ โซนนี้แม่งโคตรสูงเลย <laughs> เกษตรกรรมทั้งนั้น เออ เอ้ย เกษตรไอ้ไอ้อุตสาหกรรม เออ อุตสาหกรรมทั้งนั้นเลย โอ้โห โซนมันก็ไม่ได้ใหญ่มากนะ ก็แค่ยาวเฉยๆเออ อืม ต้องสร้างอีกฮะ เอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไอ้มอเตอร์ไฟอันนี้เรา เอ้ย ไม่เอา ไม่เอาดีกว่า มอเตอร์ไฟนี้มันทำยาก เออ ผมรู้แล้วผมจะทำอะไรดี ผมจะตกแต่งนิดหน่อยนะฮะ แบบเหมือนว่ามีเรือขนส่งผ่านมานะฮะ อันนี้เรือยอชเนาะ เรือยอช เอ้ย เรือยอช เรือยอช อันนี้เรือน้ำมันนะฮะ โอ้มัน มันทำให้เหมือนจะจอดเทียบท่าไม่ได้ฮะ มันก็สร้างไว้อย่างนี้แล้วกัน โอเค เอาเผื่อสร้างทับสร้างท่าเรือไปแล้ว ก็ช่างแม่งแล้วกัน เออ อะไรเนี่ย เอ้ย อะไรเนี่ย ทำไมไฟไหม้บ่อยจังวะ ชาวเมืองนี่น่าวุ่นวายมากนะ ชาวเมืองนี่น่าจะเผาเองแหละ เออ ไม่น่าใช่เกิดอุบัติเหตุอ่ะ อันนี้จงใจแล้วแหละ เออ อินวอเตอร์วิ่งใหญ่เลย โอ้โห ดับยากดับเย็นมาก ไอโซนนี้ดับยากดับเย็นมากฮะ โอ้โห แล้วมึงจะวิ่งกลับลำแทนที่มึงจะวิ่งกลับเลยอะ เออ มึงจะวิ่งอ้อมทำไม โอ้โห โอเค เสร็จ โอเค เสร็จ อืม เอา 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 มัวแล้ว มัวแล้ว เอา โอ้ย ขึ้นบ่อยจังเลย โห เหลืองอื้อเลย อ้อ สำหรับคนที่ถามว่า ทำยังไงไม่ให้อุ ทำยัง ทำยังไงไม่ให้สารพิษรั่วไหลออกไป เออ หรือเกิดระดับ ระบาดมลภาวะนะฮะ เออ ก็เอาง่ายๆฮะ ปลูกต้นไม้รอบๆอย่างนี้นะ มันก็มลพิษมันก็จะไม่ออกไปนะฮะ จะไม่ออกไปจากเขตนี้มากนะฮะ เออ ก็นะ แต่ถึงอย่างนั้นนะฮะ ก็แนะนำว่าอย่าสร้างโซนท่าเรือกับโซนอุตสาหกรรมไว้ใกล้เมืองนะฮะ เพราะว่าถึงคุณจะปลูกต้นไม้กันไว้ตั้งเยอะนะฮะ แต่ยังไงมลพิษมันก็ยังผ่านมาได้อยู่ดีนะฮะ เออ แนะนำว่าอย่าสร้างใกล้ๆเมืองนะฮะ เออ โอเค โห รถวิ่งเข้าออกเพียบเลย ไอ้รถไฟ เออ รถไฟยังไม่มีรถไฟเลย เออ รถไฟ เอาของตรงนี้ก็ได้วะ เออ เอาของตรงนี้ก็ได้ ผมไม่ใช้รถไฟมอดนะ ผมจะใช้รถไฟธรรมดานี่แหละ อะไรเนี้ย อะไรเนี่ย โอ้โห ไฟไหม้อีกแล้วเหรอ ทำไมไฟไหม้บ่อยจังวะ พาร์ทนี้ ผมว่าชาวเมืองจงใจแล้วล่ะ ผมว่าชาวเมืองจงใจแล้วล่ะฮะ จงใจเผามากกว่าชาวเมืองอะ เพราะมันไหม้บ่อยมากฮะ มันไหม้บ่อยมาก ผมว่า stop เกมดีกว่านะ มันจะได้ไม่ต้องเกิดไอ้นี่ขึ้นอีก เออ เอากดผิดอีก อ่า มีสองรางให้เลือกอยากจะเข้าทางไหน เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว เราเข้าทางนี้ไปเลย แล้วก็ทางนี้ออกนะฮะ เออ โอเค โอ้โห ต้นไม้เยอะมาก <laughs> ต้นไม้ทิ้งแป๊บหนึ่ง ต้นไม้เยอะมาก โอเค ค่อยยังชั่วฮะ เออ ค่อยยังชั่ว นี่คือสถานีรถไฟฮะ คือมันจะส่งของจาก อ่า โรงอุตสาหกรรมนะฮะ มายังท่าเรือตรงนี้นะฮะ เออ หรือไม่ก็ส่งมาจากโซนนี้ได้ฮะ โซนเกษตรกรนะฮะ มาส่งถึงท่าเรือได้ แต่ทางมันอยู่ใกล้ๆกันไง เลยไม่ค่อยมีปัญหาอะไร โอเค ผมขอตกแต่งถนนแป๊บหนึ่งนะฮะ ให้มีทางกั้นมีอะไรบ้าง เออ ไอทาง ไอมอดทางกั้นรถไฟนี่มี ไอมอดทางกั้นรถไฟนี่ ผมยังหาไม่เจอนะ เออ ถ้าใครมีมอดทางกั้นรถไฟก็ ช่วยแชร์แชร์กันหน่อยนะ เออ หรือไม่ก็บอกชื่อก็ได้ฮะ บอกชื่อมอดก็ได้ฮะ เดี๋ยวผมไปค้นหาในเกมเอา เออ เดี๋ยว เออ ใช้อย่างนี้ก็ได้วะ เมื่อกี้อะไรขึ้นอ่ะ เมื่อกี้อะไรขึ้น เมื่อกี้อะไรขึ้น โอ้ช่างมันแล้วกัน เมื่อกี้แม่งขึ้นแล้วมันก็หายไป ทั้งๆยัง ทั้งๆที่เราจะไม่ได้กดหาเลย <laughs> เออ เพิ่งจะวางอันนี้เสร็จ โอ้โห รถเยอะนะ <laughs> รถติดค่อนข้างเยอะ เดี๋ยวแยกไปทางนี้หน่อยแล้วกัน อืม เดี๋ยวแยกออกไปก่อนแล้วกัน รถมัน รถมันเยอะตรงเนี้ย อ๋อ ทางกั้นรถไฟ อืม เดี๋ยวไฟชนตายห่า โอเค ช่วยเบามาหน่อยแล้ว ช่วยเบามาหน่อยแล้ว เออ ได้เพชรมาเรื่อยๆเฮ้ย โอเค ก็ เฮ้ย เดี๋ยว ยังไม่จบคลิปดิ เออ มันสร้างได้แค่นิดเดียวเองอะ เราสร้างให้มันใหญ่กว่านี้หน่อยแล้วกัน เออ สร้างให้มันดูใหญ่ๆกว่านี้หน่อยหน่อยแล้วกัน เออ สร้างให้มันดูใหญ่ๆกว่านี้หน่อย ใหญ่ๆกว่านี้หน่อยแล้วกัน เออ อืม อืม โซนท่าเรือใกล้กับโซนนี้ฮะ โอเค รู้สึกว่ามันจะไม่สร้างแล้ว อ้าว สร้างแล้ว <laughs> กำลังจะพูดเลย แม่งเอ้ย เหมือนหน้าแตกอะผมอะ <laughs> โอเค สร้าง รู้สึกว่าความต้องการนี้จะเยอะ น่าจะ จะเยอะน่าดูนะ ถึงได้สร้างบ่อยอย่างนี้ เฮ้ย อันนี้ไฟไหม้บ่อยจังวะ โซน โซนนี้เนี่ย ไอโซน ไอโซน ไอโซนอะไรวะ ไอโซน สถานที่ท่องเที่ยว คือไฟไหม้บ่อยมากฮะ ปัญหาไฟไหม้โคตรบ่อยมากเลย โอเค ดับง่ายครั้งนี้ อาคารน้ำไม่ไหล โอเค โอ้ย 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 เฮ้ย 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 มันขึ้นมาเยอะขนาดนี้ มัน โอ้โห มันขึ้นมาเยอะขนาดนี้ มันขึ้นมาเยอะขนาดนี้เมื่อกี้ เมื่อกี้ข้อความขึ้นมาเยอะมากฮะ ไม่ทันเลย โอเค โอเค ก็เอาแค่นี้ก่อนนะ เฮ้ย เดี๋ยว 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 เดี๋ยวค่อยปิดคลิปแล้วกัน รอเจ้าพวกนี้สร้างเสร็จก่อน โอ้โห ถือว่าอัปเกรดค่อนข้างเยอะนะฮะ เออ เอาเกม save อืม ดีแล้ว เกม save อย่างนี้ โอเค ก็สำหรับคลิปนี้นะฮะ ผมก็ต้องขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะฮะ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะฮะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และก็อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะครับ เพื่อจะได้รับคลิป เพื่อจะได้รับชมคลิปใหม่ๆจากช่องเรานะฮะ เร็วขึ้นอ่ะ เออ อ้าว แล้วจะพูดอะไรต่อเนี่ย ก็สำหรับคลิปนี้นะฮะ ผมก็ต้องขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะฮะ เออ <laughs> โอ้ยตายแล้ว ปิดคลิปทำไมลืมแล้ว เมื่อวานก็เพิ่งปิดคลิปไปเมื่อกี้ ว่าช่างมันแล้วกัน เออ เอาใหม่แล้วกัน เอาใหม่แล้วกัน เออ ก็สำหรับคลิปนี้นะฮะ ผมก็ต้องขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะฮะ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะฮะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามกันด้วยนะครับ เพื่อจะได้รับคลิปใหม่ เพื่อจะได้ เพื่อจะได้รับชมคลิปใหม่ๆจากช่องเรานะฮะ โอเค ก็สำหรับคลิปต่อไปนะฮะ จะเป็นเกมอะไรก็รอดูกันได้นะฮะ สำหรับวันนี้ผมก็ต้อง ผมก็ต้องขอตัวก่อนนะฮะ บ๊ายบายครับ